อ้าวพวกแกจะกลับกันแล้วเหรอ
ใช่แล้วจ้า
โอเค
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย แก มีเรื่องจะเมา นี่แกรู้ปะ เขาบอกว่าถ้าให้เงินครูบิวอ่ะจะได้เกรดสี่เลยนะ
ฮะ จริงเหรอครูบิวเนี่ยนะ
ใช่จ้า
โห เห็นแล้วหล่อแบบเนี้ยลายเช่นเลยเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมไม่น่าล่ะกักคะแนนจังฉันว่าเกรดเทอมนี้ฉันนะคงน้อยแน่เลยอ่ะ
ใช่ ฉันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
งั้น เราจ่ายเงินให้ครูแกดีปะ
ว่าไปทำแบบนั้นคนที่เขาตั้งใจเรียนเขาก็เสียใจแน่เลยสิ
โอ้ยจะอะไรกันนักกันหนากับเรื่องแค่นี้
เรื่องแค่นี้ เรื่องแค่นี้อะนะ จ่ายเงินแลกเกรดเลยนะนะ เรื่องแค่นี้
ฮะ งั้นก็แล้วแต่เลยจ้าฉันขอตัวไปเอาคะแนนก่อนแล้วกัน
ถามจริง จ่ายเงินแลกเกรดนะนะ ไร้สาระมาก แม่ ถ้าแม่เจอเหตุการณ์แบบเนี้ยแม่จะทำยังไง
เฮ้ยยังไงล่ะลูก
ก็แบบมีเพื่อนคนหนึ่งอะมาบอกว่าถ้าจ่ายเงินให้ครูคนหนึ่งอะเขาจะให้เกรดดีเลยนะแม่ แล้วเขาก็มาชวนลูกไปจ่าย
แล้วลูกจะจ่ายเงินให้ครูเขาไหมล่ะ
ไม่อะ คิดดูสิ ถ้าคนอื่นรู้นะ โอ๊ยไม่อยากจะคิด อาจจะโดนเอาไปนินทา โดนไปว่าอะไรไม่รู้อีกเยอะแยะ สู้อยู่เฉยๆดีกว่า เกรดไม่ดีไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมแม่
อ๋อ <laughs> ลูกว่ายังไงแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้ะทำอะไรก็ทำเป็นคนดีก็พอนะลูกนะ
ฮ่า ไม่รู้จะบอกเพื่อนยังไงดี ไม่อยากให้เพื่อนดูแย่เลย
ลูกก็ไปอธิบายให้เพื่อนฟังสิจ้าว่าถ้าทำแบบนี้อ่ะจะมีผลเสียอย่างไรตามมาบ้าง แม่ว่าปองอ่ะเขาไม่ใช่คนโง่อะไรหรอกนะจ๊ะ แม่ว่าเธอต้องเข้าใจดีอย่างแน่นอนล่ะ
โอเคค่ะแม่ ขอบคุณค่ะที่ให้คำแนะนำ เราว่าเธอไม่ควรจ่ายเงินให้ครูบินเขานะ เธอรู้ไหมว่ามันมีผลเสียอะไรบ้าง อืม คนในโรงเรียนเขาอาจจะคิดว่าเธอเป็นคนไม่ดีก็ได้ ส่วนคุณครูเขาอาจจะผิดหวังในตัวเธอนะ ปกติเธอก็เรียนดีอยู่แล้วนี่ เธอคงไม่ทำแบบนั้นหรอกใช่ไหม
อืมเราขอโทษนะเมื่อวานที่เราอารมณ์เสียใส่อ่ะ อันที่จริงฉันก็คิดมากแหละที่อยากได้เกรดดีๆแต่ก็ไม่อยากถูกประณามแต่ว่าเรามีทางออกที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
มีสิ งั้นเราไปปรึกษาครูกันไหม
อืม ขออนุญาตค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครูคะคือในโรงเรียนของเราตอนนี้มีครูคนหนึ่งอะค่ะให้นักเรียนจ่ายเงินให้แกเพื่อจะได้เกรดสี่พวกเราไม่อยากจ่ายแต่ครูแกก็ให้คะแนนพวกเราน้อยมากเลยค่ะไม่รู้จะทำยังไงกันแล้วเอิมคะแนนก็อยากได้นะคะแต่ก็ไม่อยากทำผิดครูพอจะแนะนำแนวทางหรือช่วยอะไรพวกหนูได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วว่าแต่ครูนั้นคือใครหรอ
ครูบินค่ะ
โอเคเดี๋ยวครูจะตรวจสอบความเรียบร้อยและหาทางทวงความยุติธรรมให้พวกเราเองนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครูบินครับคุณทำแบบนี้ทำไมล่ะครับ
ผมทำอะไรครับ
ได้ข่าวว่าคุณให้นักเรียนจ่ายเงินแลกกับเกรดเหรอครับ
คุณได้ยินมาจากไหนเหรอครับ
ได้ยินมาจากสักที่หนึ่งนะครับแต่ได้ข่าวว่าเป็นความจริง
ถ้าจริงแล้วจะทำอะไรครับ
ผมก็ต้องทำตามกฎของโรงเรียนสิครับ
แล้วคุณคิดว่าผอจะทำอะไรผมได้ครับพ่อผมไปถึงนายกอบจเลยนะครับ
แล้วยังไงครับคนผิดจะต้องรับโทษตามกฎหมาย ยิ่งเป็นข้าราชการยิ่งหนักเลยนะครับ
ก็ลองดูสิครับ ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ
เชิญครับ
ผอครับ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ผมทำอะไรครับ
ก็อยู่ๆคุณก็ไล่ผมออกแบบนี้ไม่ได้นะครับ
คุณทำผิดคุณก็ต้องได้รับโทษมันถูกนะครับ
ผมผิดอะไร อย่าบอกนะคุณเชื่อพวกคนพวกนั้นอ่ะ
ผมไม่ได้เชื่อผมเจอกับตัวเองเมื่อวานมีกลุ่มนักเรียนเล่าว่าครูอ่ะให้นักเรียนจ่ายตังค์เพื่อได้เกรดดีๆคุณจะให้ผมเพิกเฉยต่อเสียงนักเรียนนะครับคุณทำผิดคุณต้องได้รับโทษครับ
แต่อยู่คุณก็ไล่ผมออกแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ทำผิดขนาดนั้น
งานครั้งนี้ผมจะให้ภาคทัณฑ์คุณก่อนละกันถ้าครั้งหน้ามีอีกคุณโดนไล่ออกแน่
นี่แกแกว่าแปลกๆป้าช่วงนี้ไม่เห็นครูบินเลยนะ
จริง นี่ว่านางคงลาออกไปละ
เออจริง ถ้าเป็นฉันฉันก็ลาออก จะอยู่ให้โดนนินทาโดนด่าเพิ่มอีกทำไม
เอาเถอะอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเรามาคิดถึงเรื่องสอบวันพรุ่งนี้กันดีกว่า
เฮ้อ สอบอีกละ ขี้เกียจเว้ย สอบอะไรนักหนาทุกอาทิตย์
เออ น่าเบื่อจะตายละสอบด้วยแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณครูนะคะที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้พวกหนู
ไม่เป็นไรครับทำตามหน้าที่แต่พวกเธอที่เป็นเด็กดีนะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ยังไงขอบคุณพวกเธอนะไม่งั้นคงมีนักเรียนหลายคนหลงผิดใจเงินให้คนแบบนั้น
แล้วครูบินจะเป็นยังไงต่อเหรอคะ
ครูเขาถูกภาคทัณฑ์หนักและน่าจะ ทนแรงกดดันจากกลุ่มผู้บริการและนักเรียนไม่ไหวเลยลาออกไปแล้วล่ะ
โหเสียดายแย่เลยแบบนี้กว่าจะบรรจุเข้าได้
งั้นพวกหนูไม่กวนคุณครูแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ